สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับไปเจอโพสต์หนึ่งของเพื่อนเหงียนกรณีพิพาทเกาะฟูกัวกับไอ้เหม็นนะครับเพื่อนเพื่อนเหงียนเนี่ยเขาก็ตัดพ้อนะครับว่าทำไมไอ้เหม็นเนี่ยแหมมีพฤติกรรมเหมือนเนรคุณเลยครับ <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสีย
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ส่วนตัวนะครับไม่รู้สึกแปลกใจหรอกนะครับสำหรับลูกหลานทาสแตงหวายนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับโอ้โหมันเป็นกันมาเป็นเผ่าเป็นพันธุ์อยู่ใน DNA มันแล้วเพื่อนๆไอการเนรคุณประเทศที่เคยให้ความช่วยเหลือหรือนะครับการขอรับความช่วยเหลือจากใครก็ช่างหรือแม้กระทั่งข้ามมาเป็นแรงงานนายจ้างเนี่ยนะครับเขาให้ทั้งข้าวให้ทั้งที่พักที่อาศัยให้น้ำให้ปลา อยู่รับประทานนะครับเพื่อนมันยังแอบจิกตังลักตังใส่กระเป๋าเลยนะ <laughs> ดังนั้นนะครับบอกตรงๆถ้าไม่เนรคุณเนี่ยแหมไม่ใช่เหม็นนะครับไอ้งามไส้ <laughs> น้ำตากูจะร่วงไอ้โรตาโปนเช่นเคยฟังพวกบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดไอ้แอดมินก็จะหูไปนาวแต่ไปไร้นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่หนึ่งเวียดนามเคยปราบเขมรแดงให้แต่พอพวกเขาอยู่สุขสบายพวกเขากลับลืมพวกเรา <laughs> โอ้ไม่ต้องแปลกใจหรอกเพื่อนเหงียน ไอ้เหม็นนี่ลืมทุกอย่างนะครับเพื่อนๆมันจำได้อย่างเดียวคือข้าวต้มเกลือพรพจน์นะครับแล้วก็เอ่งบ้านหน้าร้อนและอีกสิ่งหนึ่งที่มันลืมไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพื่อนๆที่ไอ้ชาวกาวเนี่ยนะครับลูกหลานท่าแตงหวายเนี่ยจะต้องท่องสำเนียกอยู่ในใจเสมอว่าอาชีพของมันนะ เป็นขอทานนะครับ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ ก็ดูสิครับแหมมีการมีงานให้ทำกลับมานั่งแบมือขอทานเต็มไปหมดตามสะพานลอยไม่ใช่บ้านเมืองตัวเองนะครับไม่ใช่ประเทศตัวเองนะครับมาอยู่ในประเทศไทยนะครับกูก็งงเหมือนกันไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเขาถึงมองไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> ไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอด
ความคิดเห็นที่สองถ้าไม่มีเวียดนามป่านนี้พวกเขาอาจถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมดแล้ว
<laughs> จริงนะครับอาจจะเป็นความผิดเพื่อนเหงียนเนี่ยแหละแหมที่ไปปล่อยให้มันเนี่ยสามารถอยู่สุขสบายและสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาตอบแทนบุญคุณด้วยการเนรคุณนะครับ ไปเคลมเกาะฟูกวกหรือไปเคลมพื้นที่ใกล้โดยรอบอาณาเขตเนี่ยจนเกิดปัญหานะครับเพื่อนและถ้าแอดมินจำไม่ผิดเนี่ยมันเคลมไปยันโฮจิมินห์ซิตี้เลยนะครับ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูกาวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับสูตรจริงครับเพื่อนเหม็น
ความคิดเห็นที่สามในยุคมืดของเขมรก็มีแต่ทหารเวียดนามที่ให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลหรือข้าวปลาอาหารหรือทุกอย่างล้วนได้รับการให้เปล่าโดยที่ชาวเวียดนามไม่ได้อะไรเลย
<laughs> โอ้ยงามไส้ อย่าไปคาดหวังอะไรกับลูกหลานทาสแตงหวายมากเลยครับเพื่อนเหงียนถ้าหากมันมีปัญหาจนเคลียร์กันไม่ได้เนี่ยบอกตรงๆป้องปังแป๊บเดียวพวกมันก็สีโลลาบกันแล้วเพราะอะไรล่ะครับแม้ไอ้เขมรนี่มันเก่งกับคนที่ยอมอ่อนข้อให้มันครับเพื่อนๆและใครลองไปแข็งขืนกับมันอุ้ยแหมแม่งสิโลลาบแทบจะคลานกราบเลยครับเพื่อนๆปากหวานพูดเพราะนะครับแต่บอกก่อนไอ้พวกนี้ก้นเปรี้ยว <laughs> แอดมึนมึงรู้ได้ยังไงไปชิมมาแล้วเหรอเปล่านะครับเพื่อนๆเขาเรียก วาทกรรมสันดานนะครับของไอ้ลูกหลานท่าแตงหวายเขาเพื่อน <laughs> ไอ้งามไส้ น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอนความคิดเห็นที่4เราไม่ควรช่วยพวกมันตั้งแต่ทีแรก <laughs> แหมอย่าว่าแต่เพื่อนเหงียนเลยนะครับเราก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ควรไปช่วยมันไม่ควรไปยุ่งกับมันนะครับจะดีที่สุดครับเพื่อนๆยิ่งนักการเมืองเนี่ยชอบไปทำตัววุ่นวายเนี่ยแสดงว่ามันมีผลประโยชน์พลอยได้พลอยเสียอันตรายนะครับอย่างเวียดนามก็เป็นคอมมิวนิสต์ครับเพื่อนๆเขาจะทำอะไรเนี่ยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดปลูกฝังความรักชาติไม่เหมือนกับนักการเมืองไทยที่อ้างเรื่องประชาธิปไตยแต่นะครับเพื่อนบูลลี่ทุกอย่างในความเป็นไทยกลับไปฝ่ายต่างด้าวนะครับแล้วก็กลุ่มชนชาติพันธุ์ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน <laughs> ตายเลยงามไส้บอกตรงๆถ้าหากมันมีปัญหาเรื่องการแบ่งแยกดินแดนหรือประเทศไทยกลายเป็นตำบลกระสุนตกนะครับถูกฝรั่งมังค่าเข้ามายึดบ้านยึดเมืองบ้านแตกสลายขาดส่วนตัวก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ลูกหลานต่างด้าวเชื้อสายเจ๊กจีนบางคนหรือนะครับพวกพม่าลาวเขมรที่มันอพยพกันมารวมถึงชาวเวียดนามบางกลุ่มเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ไหนครับเพราะอะไรล่ะครับเอากับประเทศไทยนี่เป็นดินแดนสุดท้ายแล้วนะครับที่เมตตาปราณีให้ที่ซุกหัวนอนให้ข้าวให้ปลาให้น้ำให้อาหารอยู่กันจนร่ำรวยนะครับแล้วพอลงเล่นการเมืองกลับคิดเนรคุณบ้านเนรคุณเมืองที่ให้ข้าวให้ปลาให้น้ำนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียอยู่บ้านมันก็อยู่ไม่ได้อยู่ประเทศจีนยังอยู่ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆพออยู่ในเมืองไทยนี่รวยกันเป็นหมื่นล้านแสนล้านกลับคิดทำลายบ้านทำลายเมืองด้วยข้ออ้างเรื่องประชาธิปไตยตายเลยบอกตรงๆไอ้คนพวกนี้นะครับสันดานเนรคุณไม่ต่างจากไอ้เหม็นอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ไม่ได้นะครับเชื่อสิครับเพราะประเทศไทยเนี่ยดินแดนสุดท้ายถ้าไม่มีก็จบนะครับมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ทุบหม้อข้าวบ้านตัวเองเนอะ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ส่วนเยาวชนไม่รู้เรื่องก็ถูกไอ้บรรดาครูต่างด้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเชื้อสายต่างด้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้ล้างสมองให้หลงเชื่อไอ้วาทกรรมของนักการเมืองตายเลยนะครับประสาทกูจะเสียปวดหมองเลยเจอไอ้นักการเมืองสามกีบบ้างไอ้นักการเมืองสายสีแดงบ้าง <laughs> โอ้ อีกไม่นานคงสิ้นชาติหากเราเมตตาปราณีมากๆแบบไอ้เหม็นนะครับเพื่อนๆ
ความคิดเห็นที่ 5 เวียดนามมีแต่ช่วยเหลือเขมร แต่เขมรกลับคิดร้ายกับเวียดนาม
โอ้ มันไม่เคยคิดดีกับใครอยู่แล้วนะครับบอกก่อนนะครับเพื่อนๆแต่นะครับส่วนตัวนะครับที่รู้สึกประทับใจฮุนซวยเนี่ยนะครับเพราะมันเอาความจริงออกมาแฉครับเพื่อนๆถ้าหากมันไม่มาแฉนะครับเพื่อนคนไทยบางคนก็ยังโง่หลงคิดว่านักการเมืองเนี่ยคือประชาธิปไตยนะครับและก็เข้าใจว่านักการเมืองมาทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งที่ประเทศชาติไม่เคยได้ประโยชน์อะไรจากนักการเมืองเลยประชาชนเนี่ยถูกขูดรีดอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องไปดูอะไรมากครับขับรถรับจ้างเนี่ยทำไมมึงต้องมีใบขับขี่2ใบจริงๆแล้วมึงใช้ใบขับขี่ส่วนบุคคลใบเดียวก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องเสียเงิน2เด้งและก็แค่ไปทำใบอนุญาตนะครับขอขับรถสาธารณะนี่อะไรกันครับมึงต้องทำแม่งทั้งสาธารณะทั้งส่วนบุคคลเพราะอ้างว่าจะได้ตรวจสอบประวัติผู้ขับขี่ไอ้ประวัติผู้ขับขี่นี่มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแค่ทำบัตรตั้งหากแยกออกมาจะได้ไม่ต้องเสียเงินมากๆไม่ต้องไปเสียเวลานั่งสอบ2รอบ3รอบนะครับอบรมบุคคลครั้งเดียวก็ผ่านมันก็จบแล้วที่เหลือก็ไปอบรมมารยาทจะได้เป็นใบขับขี่สาธารณะก็จะได้ง่ายและก็สะดวกสบายเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับคนไทยที่ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ครับเพื่อนนี่อะไรกันครับแหมขั้นตอนยุ่งยากนะครับเสียเวลายังไม่พอแถมรีดไถเงินทองประชาชนได้ด้วยเห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆในแอดมึนก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่านักการเมืองเนี่ยมันขูดรีดคนไทยจนเต็มกลืนแล้วจนทุกวันนี้มันต้องขนต่างด้าวเข้าประเทศเพราะคนไทยยังไม่มีความรู้เรื่องการคอร์รัปชันผ่านกระบวนการค้ามนุษย์หรือขนต่างด้าวเข้าประเทศเหล่านี้สุดท้ายพอต่างด้าวมาอยู่อาศัยถาวรมากๆแค่10 กว่าปีเองครับเทกระจาดแจกสัญชาติตายแล้วนะครับไอ้งามไส้แบบนี้ใครก็มาได้สัญชาติไทยได้หมดเขมรลาวพม่ามันถึงแห่กันอพยพมาคลอดลูกเพื่อรอการได้สัญชาติไทยไอ้คลอดลูกรอได้สัญชาติไทยพอเข้าใจได้แต่ที่น่าเจ็บใจคืออะไรครับมันเข้ามาล้างผลาญงบประมาณภาษีของเราได้ด้วยในสถานะเทียบเท่าสิทธิ์คนไทยคนหนึ่งได้แม้กระทั่งค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับคิดสภาพดิครับเพื่อนๆแล้วเศรษฐกิจมันจะดีได้ยังไงล่ะครับเพราะนักการเมืองคิดแต่จะทำลายบ้านทำลายเมืองส่วนตัวนะครับคิดว่าเขมรเนี่ยไม่น่ากลัวหรอกนะครับถ้าหากเปรียบเทียบกับนักการเมืองไทยเนี่ยอุ้ยเฮียกว่าเขมรเยอะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาโปนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมินกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังและขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสีย
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง